อ้าวตรวจสอบความเรียบร้อยครับ Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ รถพอมาแล้วครับ รีแมพสเต็ปใช้งานครับ รถเดิมครับ รถมีท่อครับ มีท่อใบหนึ่ง เอาสเต็ปใช้งานครับ คันเร่ง คันเร่งตึงนะครับ อ้าวคันเร่งจะประมาณนี้ครับ โอเค ขอบคุณครับ